กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับช่อง PGame นะครับ เป็นช่องที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคน เดี๋ยวนี้เราจะเล่นโหมดจัดอันดับนะครับ เราจะเล่นเป็นบทบาท ผู้คุมวิญญาณ ซึ่งไม่รู้นะว่ามันจะเล่นยังไง เล่นยังไงอะไรแบบนี้ นี่ผู้คุมวิญญาณ จัดไป มาดูกันว่าผมจะเก็บใครได้บ้างในตานี้ครับ เรียบร้อย ไปลุยกันเลย Let's go อู้เข้ามาก็เริ่มเกมเลยนี่ ขี้อึมเหรอขี้อึม นี่เลือกไปเลย มาดูกันว่าผมจะกำจัดใครได้บ้างและจะชนะหรือเปล่าตานี้ บอกว่าจะชนะนะ นี่ ไปครับเริ่มเกม เดี๋ยวเราจะเก็บสีแดงกันก่อนนะครับ ไป เก็บเรียบบอกเลย เฮ้ยสีชมพูสีชมพู สีม่วงตามมาสีชมพูอยู่ เก็บไม่ได้นะถ้าเก็บตอนนี้จะโป๊มาก ไปหาเหยื่อกันดีกว่า เฮ้ยไม่มีใคร ตอนนี้เราไม่เจอใครเลยนะ ต้องเก็บอย่างแนบเนียนเฮ้ย กด มีคนตาย ไม่ใช่ผมแน่นอนนะผมไม่ได้ฆ่า พูดไปก่อนนะเราไม่ได้ฆ่า
โหวตใครคะโหวตใครน้ำเงินแหละสีน้ำเงิน
หมอก็ยังไม่รอกันเลย
โหวตม่วงเขาบอกให้โหวตม่วง
ใคร โหวตใคร
ข้ามไปก่อนทุกคน
เจอศพมึงก็อย่าเพิ่งปลดกันเด้อขอร้อง
เดี๋ยวผมฆ่าสีส้มดีกว่า เพราะสีส้ม นี่มา
ผมผิดอะไรอ่ะทำไมโหวตผมอ่ะ
เรายังรอดนะ เรายังรอด เดี๋ยวเราจะฆ่าสีส้มเพื่อไปโบยสีเขียวนะครับ โดยสีชมพูเราจะไม่ฆ่าก่อนนะ ไปหาสีส้ม ไปหาสีส้ม ดิ เฮ้ย มีคนตายอีกแล้ว
เรายิงนะ
เป็นไปได้ไงเนี่ย
โหวตใคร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 
เอ้า เพื่อนเราตายไปแล้ว
ไอ้ที่กูจะบอกว่ากู
แย่แล้วทุกคน
เออนะ
เพื่อนฆาตกรตายไปแล้วครับ เหลือผมคนเดียวจะเก็บหมดไหมเนี่ย
ใครนะ
เห็นกดสวิตช์มาแล้วก็เลยกดยิงไปเลย
ทุกคนเราขอถามหน่อยใครเป็นนายอำเภอไปยิงสีเขียวนะเราสงสัยสีเขียวอ่ะ จริงนะเราสงสัยสุดๆเลย
เฮ้ยมึงก็
ถ้าแน่ก็มายิงผมสิถ้าแน่จริงอ่ะ
มึงหลอนยี่อะไรวะไอสัตว์ขำไอ้เหี้ย
เฮ้ยตอนนี้สีเขียวโดนนะ
ตบกับกูไหม
สีเขียวโดน เราต้องฆ่า
เดี๋ยวกูยิงไส้ไหลเลย
นี่ไม่รอดแน่เลย ทำไงดีอะ ตอนนี้เราไม่น่าจะรอดนะ เดี๋ยวเราดักรอดีกว่า ดักรอไม่ได้ผล ทำไงดีทุกคน เราปาดเลยไหม เฮ้ย วาร์ปวาร์ป นี่ เราเก็บชมพูเรียบร้อย
โอ้ย
เอ้ย
ยอดเยี่ยมว่ะ
ไม่แน่ใจ ไม่นะพ่ายแพ้
มันแดกขาว
โห เราคนเดียวไม่สามารถเก็บหมดได้
How do you know you don't like it if you won't try it?
จริงๆทุกคน
เรียกว่าสองคนเลยเหรอ
จอมตะกะแม่งสุดยอด กดไลค์ให้เลยจอมตะกะ อือหือทุกคน เรียบร้อยพ่ายแพ้จนได้ ถ้าใครอยากดูความสนุกแบบนี้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปที่2ของช่อง PGame แล้วนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับช่อง PGame ด้วยครับ